ให้เลือกระหว่างแอบรักเขาข้างเดียวหรือว่าให้เขามารักเธอข้างเดียวเธอเลือกแบบไหน
แอบรักดีกว่า
เพราะว่า
มันมีความสุขกว่า ผมจะบอกเลยว่ารักที่มีความสุขที่สุดสำหรับผมคือการได้แอบรัก
อืมเพราะว่า
เพราะว่า
เรามโนไปเองได้เลย
อ๋อโอเคเอามโนไปเอง
อืม
เขาไม่รู้ไงเขาไม่ต้อง
ได้
เผื่อเผื่อเขารู้แล้วเขาไม่ชอบเราหรอเราก็เสียใจสิ
อื
เออแต่ถ้าเขาไม่รู้เลยแต่ว่าเราเราจินตนาการอะไรเออเราไม่มีเราอาจจะเจ็บแป๊บๆแค่นิดเดียวเจ็บแค่นิดเดียวเพราะว่าถึงถึงวันหนึ่งเขาจะมีแฟนหรือมีอะไรก็ช่างแต่ว่าเขายังเป็น
ม อืม
number one ในในความรู้สึกเรา
โอ้โหนับวันก็มา
ก็เราแอบรักไงมันไม่มีสถานะ
อ๋อ
เราจะให้เขาเป็นอะไรก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้เป็นพี่ก็ได้
เออ
แล้วที่ผ่านมาแล้วมีกี่คนละ
แล้ว แล้วไม่ต้องมีเลิกกัน
ที่ที่ผ่านมามีกี่คนแล้วพี่เอาถาม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
หมายถึงว่าที่ผ่านมามีคนแอบรักกี่คนแล้ว
แอบรักมากี่คนแล้ว
ผมแอบรักอยู่คนเดียว
อุ
โอ้
้
ย
ยขอนแก่นเนี่ยเหรอสาวขอนแก่นเนี่ยเหรอ
ระบุอำเภอได้ไหมไม่ได้ อืมแล้วมีคนเคยแอบรักเพิร์นแล้วเขาทำให้เพิร์นรู้ไหม มีไหมสมัยเด็ก
ก็มีเพื่อนมีเพื่อนอันนี้คือมีเพื่อนมาแอบแอบชอบอยู่ครับมีเพื่อนห้องเดียวกัน
ๆโอ้ ผู้หญิงผู้ชาย
ว้าว
ผู้หญิง
คือว่าพี่
มีเพื่อนมาแอบรักแต่ว่า
เขามาสารภาพเหรอ
ใช่มาจีบมาจีบ
ว้า
อ๋
ว
แต่ผมผมแบบ
อ
ผมก็ก็เห็นมัน คือคนที่ใช่ คนที่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลย
เอ้ย
สำหรับผมแต่ถ้าคนคนที่ไม่ใช่ต่อให้ทำอะไรมันก็มันก็เป็นเพื่อนอยู่ดีอะ
อ
อื
ื
ม
เริ่มที่เพื่อนมันก็ต้องจบที่เพื่อน
ม อืม
มันเป็นอย่างอื่นยาก
เจ็บ อืม
อืม
เจ็บจี๊ด โดนใจ เมื่อกี้มัน
เหมือนพี่แต่กับพี่แอลไง ชอบคนเดียวกันน่ะ
ฮะ
แต่เราไม่มีแต่เราพูด
ชอบคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเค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 
แค่โบ๊ะบะ โบ๊ะบะไม่เป็นไรตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายทันทีแล้วพอรู้ว่าอ๋อทับไลน์โอเคเปลี่ยนเลย
นี่ก็เปลี่ยนแล้ว
ก็คือคนนั้นว่างแล้วนะตอนนี้
แล้วคนนั้นว่างแล้วนะ
คนนั้นว่างแล้ว
คอยมักเจ้าลองเพลงดาวไม่มองโง่ครับ
แล้วโบ๊ะบะก็คืออ่ะคนมาอยู่พร้อมกันอีก
จริงๆผมบอกอีหลีแต่การแอบหักมันดี
อ่า
ใช่
อ่า
มันแบบคิด
แล้วแล้วสมัยแอบรักเขาได้เคยทำอะไรให้เขาไหมพับนกของเพิร์นสมัยสมัยเพิร์นมี
no no
นก
อะไร
ผมจะบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่มีความโรแมนติกอะไรเลยสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องเออ
ไอ้ เอ้ยเจ็บ
โอ้ เจ็บเจ็บ
แล้วเราเรามีแบบวิธีการทำให้เขารู้ตัวไหมว่าเราชอบเขาไม่เลยเหรอแอบเก็บอาการ
เออ ไม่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  เออ เดี๋ยวถ้ามันเจ็บมันดึงคือดึงแห้งเถอะ
ก็ยางไงมันมัดผมไง
โอ้เจ็บอ่ะ
เออเออเออ
เอ้ย
อืม
ไม่ไม่เพิ่นเพิ่นไม่ค่อยไม่ค่อยอยากให้เขารู้ตัวหรอก
เอ้าไม่อยากให้เขารู้
เพราะว่าก็เหมือนที่บอกอะถ้าเขารู้แบบเกิดเขาเกิดเขาอะไรคงสึกขึ้นกันกับห้องเสียเราก็เสียยิ่งเสียใจไป
อ๋อแต่ใครเราไม่อยากทำอะไรให้เขาเหรอ
อืม คอยมองดูเธอห่างๆด้วยยังรักและห่วงใย
อ๋อ แล้วถ้าถ้ามองเขาแล้วเขาไปกับคนอื่นน่ะเจ็บไหม
ก็อาจจะเจ็บนิดเดียวอย่างที่เพื่อนว่า
อืม
แต่เขาก็ยังเป็นความรู้สึกดีให้เราเพราะว่าเรา เรามีสถานะกับเขาแต่เขาไม่มีสถานะกับเราไง
อื
ไม่เป็นไรเลย
ม มีคนบอกว่าเริ่มจากน้องล่ะถ้าเริ่มจากน้องนะคะไม่เริ่มจากเพื่อนล่ะ
คำถามมันหล่อถามนะ
ดีใจเด้ออยู่ขอนแก่น เออ อืมอืม แอบรักอกหัก สถานะไหนเยอะกว่ากันสำหรับเพิร์นที่ผ่านมา
แอบรัก
อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็มีแอบรักคนอยู่คนเดียวไง
งงมาก
ก็ความรู้สึกของการแอบรักมันมันนานไง
อ๋อ
อืมเขาถามว่ามากกว่ากันก็
อ๋อ
ก็ต้องแอบรักอยู่แล้ว เพราะว่าผม ให้ความสำคัญกับความสุขมากกว่าความทุกข์ไง
ว้า
อื ม
ได้หลายคำ
พี่อ้อยพี่ชอตคะ
เรื่องฉันคะเออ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 เราทำพอดแคสต์ความรักกันไหมพี่เพิร์น
อืม
ถ้าเกิดมีคนมาให้มาขอคำปรึกษาพี่เพิร์นเรื่องความรักนะให้ได้ไหม
ได้
ได้จริงป่ะ
ได้ได้แล้วเรื่องอะไรล่ะ
เขาปรึกษากัน
เออ
แบบรถไฟชนกันอย่างเงี้ยเหรอ
เออพี่พี่เอาขอปรึกษาเรื่องเรื่องว่าไงคะอ่ามามามา
อาพี่เอาอาเพราะว่าเล่ามา
ถ้าบอกว่าเราอยู่ดีเราอ่ะดันไปชอบคนคนเดียวกับพี่
เออถ้าคนเดียวกันแล้วรถไฟชนกันอ่ะแบบโป๊ะปะ
เออ เราเราเราควรแล้วเราควรทำยังไง
เออ เออ
ใครควรหลบ
เฮ้ยไม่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 ต้องหลบก็ให้เขาเลือกสิ เออถ้าเขาเลือกใครคนที่ไม่ถูกเลือกก็ต้องก็ต้องเป็นสำรองอยู่แล้ว
โอ้ย
ก็ต้องเป็น
ไม่ไม่เขาไม่เลือกใครเลย
ถ้าเขาไม่เลือกใครก็ก็ดีไง
เราจับมือกันไปนะแกนะ เราเดินกันเดิน
แต่อย่างหนึ่งที่เราควรตระหนักไว้ว่า
หนักนะ
ถึงเรื่องพูดถึงความรักนะไม่ใช่การใช้ชีวิตอะไรต่างๆเราไม่ควรเกิดมาเพื่อเป็นตัวสำรองของใคร
ไอ้
เพราะว่าเราไม่ใช่นักกีฬา
เพราะเราเป็นตัวจริงข้างใจเหรอ
เอาเพลงก็มาตอนที่ข้างใจ
แบบแอบ
นี่นี่ มีมีคนบอกเลยนะ แบบแอบรักเพื่อนแต่ไม่กล้าบอกควรทำยังไงดี
แบบแอบ อู้เรื่องนี้คือประเด็นว่าละแห่งชาติเลยการการหักเพื่อนเนี่ย
เออ
เพราะว่ามันจะมีอยู่สองรูปแบบคือบอกไปแล้วสมหวังว่าเอออาจจะได้เป็นคบเป็นแฟนกัน
เออ
แต่อีกแบบหนึ่งคือถ้าบอกไปแล้วเสียทั้งการไม่ได้เป็นแฟนแล้วก็ไม่ได้เป็นเพื่อนด้วย
เพื่อนเออเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งแฟน
เออเราเราต้องดูปฏิกิริยาของของคนที่เรา ของที่เขาคนที่เขาจะบอกกันว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้มันคือเรารู้นะคนชอบเราหรือคนเขาเฉยๆกับเราเราต้องมีเซนส์รู้ว่าเออมันมันมักเข้าบองสินะ
เออเออ เออ อืม
นั่นแหละมันเขาได้มักเข้าอีหลีบองสินะถ้า ก็ดูออกแหละคนมาชอบหรือไม่ชอบเราต้องดูออกอยู่แล้ว
แล้วแล้วถ้ามีคนมาชอบเราแล้วเราไม่ได้ชอบเขาเราจะมีวิธีปฏิเสธเขายังไง
อืมไม่ต้องปฏิเสธเลยมันปฏิเสธของในตัวมันอยู่แล้ว
เฮ้ย
เราจะปฏิเสธโดยปฏิกิริยาของเราอยู่แล้วว่า
ไม่เราเขาไม่ไปเขาจะตื้อเขายังอยากจะอยู่กับเราอะเราทำไง
ก็ให้อยู่ไปสิ
อยู่ได้ก็อยู่
จะเป็นเอออยู่ได้ก็อยู่ไปสิ
อยู่ได้ก็อยู่
จะเป็น
แล้วเราอึดอัดมากๆอะเราเราควรทำยังไงดีแบบว่าเรา
อุ้ยอันนั้นปัญหาของเราแล้วไม่ใช่ปัญหาเขาแล้ว อันนั้นคือปัญหาเราแล้ว
เอ้า ก็เราเนี่ยเราเลยปรึกษาไงว่าแบบคุณเพลิร์นคะจะทำยังไงดีคะแบบมีคนมาแอบชอบเราค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะหันหน้าเดี๋ยวจะมัดใหม่ เงยเงยหน้ามองกระจก
มีคนอะไรนะเขาบอกต่อว่าอะไรนะ ระวังตัวจริงยิ่งเจ็บเบอร์รองจัดหนัก
ยังเนี่ย บอกนิ้วมือกองมันมาถามมาตัดผมหรอบ่มึงอยากอย่างน้องผมกูเถอะนิ้ว
อ่ะทั้งวงเขา
ฮะ มักสาวหมอลำเสียแบบใดโอ้
อื ม
ข่อยบอกเลยเจ้าคิดดีๆเจ้าสิมักสาวหมอลำว่าครูแข่งเจ้าสิหลาย เพราะว่าเขาเป็นพ่อคนที่ อยู่หน้าเวทีหมอลำหลาย
เอา
อืม
รักต้องอดทนเนาะ
รักไม่ใช่รัก
ไม่ คือ ความรักอ่ะไม่ใช่เป็น number one นะ ความรัก สิ่งที่คนเราจะอยู่ด้วยกันได้ ที่เหนือจากความรักก็คือความเข้าใจ
โอ้
เงินค่ะ จริงเงินค่ะ
เรื่อง ถ้าเราขับเคลื่อนความรักไปด้วยความเข้าใจเนี่ย
อ่า
มันมันมันเห็นในความรักอะ ไปได้แบบถึงไม่หวือหวาแต่มันไปได้ไปได้ไกล แล้วก็ไปได้นาน
อ่า
แต่ถ้าเราขับเคลื่อนมันเฉพาะความรักอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ไม่มีความเข้าใจเลยอ่ะ
นี่เพลงเข้ามา
คือ ถ้าเราขับเคลื่อนมันด้วยความรักอย่างเดียวแต่ไม่มีความเข้าใจอ่ะมันอาจจะไปได้เร็วแต่มันไปได้ไม่ไกล
อืม
ความรักอ่ะ แล้วนอกเหนือจากความเข้าใจแล้วมันต้อง มันต้องมีความ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
อืม
นะเข้าใจ ว่าเข้าใจคือที่สุดแล้วแต่ผมว่าการการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันมันต้องมีนะ
โค้ชโค้ชพี่เพร์ลในวันนี้โค้ชกับโค้ช
แบบ
มีคนบอกเป็นกูรูความรักแล้วหนึ่ง
พี่เพร์ล โค้ชพี่เพร์ลค่ะ
จริง
พบเจอ
เออเออเออชื่อชื่อชื่อพอดแคสต์ว่าพบเพลิน
ๆมัน เราจะตั้งหน้าตั้งตารักอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
เออ
อืม
ขอจิ้มเจลหน่อยได้ปะ
ได้แล้วเดี๋ยว
อันดับแรกก็เงินไม่ไม่ไม่คือเงินก็สำคัญนะ
อ่า
เออ
แต่เธอสำคัญกว่าเงิน
อุ้ย แต่ถ้าเธอมีเงินก็
เจ้าบทเจ้ากรเหลือเกิน
แต่ถ้าเธอมีเงินก็สำคัญที่สุด
เงิน เงินอาจจะซื้อผู้หญิงสวยๆได้ผู้ชายหล่อๆได้
เออ
แต่ซื้อรักแท้ไม่ได้แน่นอน
เออ
อืม
ชอบคนนี้มากเลยอ่ะโค้ชอยากเกมนะเรื่องนี้
ว้าย
เออสรุปโค้ดเกมเอง
สรุปโค้ชโค้ชจะเย็นมาโค้ช สียใจนะ
เออ
โอ๊ตนั่งร้องไห้อยู่หน้าสตู
ไม่ไม่ อืม ผม ผมเป็นคนที่
เป็นคนที่อะไร
เป็นคนที่ เรื่องความรัก มาเป็น คือความสุขอย่างเดียว
อืม
อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นกับผมแล้วผมรู้สึกว่ามัน มัน คือความรัก
อืม
ความความน่ารักของมันอยู่แล้วในตัว
อืม
ไม่เคยมองว่ามันเป็นภาระ สำหรับตัวเองเลย
ถ้า
มีทำหนวดมันทำหนวดปลาหมึก
บอกว่าอะไรนะ ถ้าต่างคนต่างปากแข็งล่ะทำไงดี
หาหมอทันแล้ว <laughs> คุณอาจจะเป็นโรคชักเกร็งก็ได้
ปากแข็งหมายถึงว่าไม่ยอมพูด
อะไรนะ อ๋อ
ไม่ใช่
เข้าใจคนละอย่าง
มันก็แบบไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกว่ารักไม่ยอมบอกว่าชอบอ่ะต่างคนต่างแบบไม่บอกอ่ะเออปาก
หาหมอ
อืม
อ๋อค่ะ
ต่างคนต่างปากแข็งเหรอ
อืม
ผมว่าปัญหาเนี่ย มันมันมันต้องเจอสถานการณ์จริงว่ะ
อืม
อืม ถ้าผมเป็นโค้ชผมจะไปบอกว่า แต่ผมเป็นคนอยู่ตรงกลางเนี่ยผมจะบอกว่า มึงสารภาพรถมันก็สิทธิ์ของเขาสินะ เออไปสารภาพเถอะมันก็สิทธิของเขาบางคนเขาอาจจะชอบแบบนี้เหมือนเหมือนที่ผมแบบว่าผมมักเรื่องการแอบรักจริงนะ
มักเรื่อง
อืม ต่อให้ต่างคน
โอเคไหมนี่เราก็รีดอย่างนี้ตรงใช่ไหม
อืม แมนแมน
อ่าแมนแมน
อ่าโอเค
ต่างคนต่างมีใจแต่ไม่พูดทำไมครับโอ้ย เป็นใบ <laughs> เป็นใบดีที่สุด
ก็ก็มีความสุขกับการแอบรักต่อไปเนี่ยอืม
แต่แต่ผมผมมองผมมองมา สิ่งหนึ่งที่ที่จะทำทำให้คนแบบ กล้าที่จะเปิดเผย เปิดเผยความรักออกมาจริงๆก็คือ ก็คือ เวลานะเวลามันจะมันจะสะสมเหมือน มันมีมันสิสะสมเลเวลของมันไหม
อืม
เชื่อเรื่องจังหวะเวลาไหม
พี่พี่ฝน พี่พี่อะไรนะครับ
เชื่อเรื่องจังหวะเวลา
เชื่อครับผมเชื่อว่าเรื่องความรักมันต้อง มันมันอาจจะ ที่จริงแล้วผมว่าความรักไม่ ไม่ต้องใช้เวลา ไม่ต้องใช้เวลาเลยบางคนเจอสิบปีก็เลิกกันได้ใช่ไหมแต่บางคนเจอกันแค่หนึ่งวันเนี่ย ทิ้งคนในสิบปีมาแต่งงานกับคนหนึ่งวันก็ยังมีเลย
อืม
อันนั้นคุณ
เพราะฉะนั้น
เบียร์ค่ะ
มันมันก็เลยมันก็เลย ใช้คำว่าความรักต้องการเวลาไม่ได้หรอก คือบางคนมันมันพอกันแต่มันก็มักกันเลยจังสิไหม
อืม
เจอกันแล้วก็รักรักกันเลยก็มี คนคือเบื้องหลายแต่ว่า
เหมือนที่เจอน้องกีตาร์ดวลเพลงไหมคะ
ฮะ
มีคนถามมา
โอ้น้องกีตาร์ก็เก่งน่ารักมีความสามารถ
เอ อทำไมเสียงเบาลงล่ะลูก
เขามีความสามารถ
วันนั้นเพลก็อยู่นะ
อะไรนะ
วันนั้นเพลก็อยู่ด้วยกัน
เออ ชัดฟิวมาก แอะนี้
อ่ะดูเอาเอาเอาแอดมินดวลเพลงมาเลย
ดวลเพลงชิง แต่ผมคิดถึงพี่เขานะ
เอ้ยพอเขามา
ผมรู้นะว่าใครเล่นแอดมิน ทำไมดูรองพื้นแน่นจังงากยังน้ำข่อยอีก
ทำไมฮะ
ทำไมรองพื้นแน่นจังว่าแน่นมันจะปกปิดได้ดิ อืม แต่ว่า มันต้องดูดีแน่ การใช้รองพื้นแน่นๆเนี่ยมันก็ ดีกว่าไม่ได้ทาอะไรเลย ผมเป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหากับใครนะ
เหรอ
ความรักกับการกระทำอะไรมีความหมายมากกว่ากันจ๊ะ
อะไรนะ
เขาถามว่า ความรักกับการกระทำอะไรมีความหมายมากกว่ากันจ๊ะ
มันต้องเกิดขึ้นพร้อมกันหรือเปล่า ถ้าไม่กระทำมันจะรู้ว่าความรักเหรอ
อ่านนิ่งๆนะจะดีบหูนะ
หรือ หรือถ้ามีแต่ความรักไม่มันต้องมันเกิดขึ้นมันมันเป็นมันสอดคล้องกันนะ
เป็นคู่กัน
มันมันคู่กัน ไอ้สองอย่างเนี้ยคู่กัน
เคยเจอตัวจริงน้องลำเพลินหล่อมาก
พูดไปเรื่อย พูดอะไรวะ โอ้ย คุณเป็นใคร คุณทำไมไม่เอา ตัวจริงเหมือนชาวบ้านเขามาเล่น คุณเป็นอวตารเหรอ
ขำขำขำ
หรือคุณอยากมา ทดสอบพลังจิตผม สวัสดีครับ น้องมาเชฟ ผมอ่านเมนว่าท่านเออพูดถึงเรื่องความรักในคนดูเยอะครับ ถ้าคำพูดเอียงเนี่ยเนี่ยอ่านปะ
ถ้าคำพูดกับการกระทำสวนกันล่ะต้องเชื่อคำพูดหรือการกระทำแบบเพลิน
โอ้ถ้าผมผมคิดว่าเป็นการกระทำนะ
เอออย่างเช่นบางคนเขาไม่ได้ไม่พูดว่ารักเลยสักคำหนึ่งแต่ว่าเขาเขาแสดงออก
อันนี้น่ายกย่องกว่าคำพูดที่ดี
แล้วถ้า
อันนี้คือเสื้อตัวนี้ใช่ไหม
ไม่เออเธอจะได้ก็ได้สีขาว
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละพี่ฝน
แล้วถ้าเขากลับกันน่ะ การกระทำการกระทำเขาดีมากเลยอะแต่เขาแบบพูดไม่ดีอะ
ฮะ มัน การกระทำเขาดีแต่ว่าเขาพูดไม่ดีเหรอ เขาพูดไม่ดีแบบไหนอะพี่พี่อะ
แบบเหมือนจริงๆเขาอาจจะห่วงใยอ่ะ
อ่ะหน้าตรงก่อนจะถามพอ
แต่เป็นคนปากแข็งอะไรแบบนี้เหรออ๋อนี่คือที่มาของคนปากแข็ง
เออ
เฮ้ยแต่ผมว่าพวกไอ้ไอ้พวกนี้เป็นคนดูจริงใจดีนะ
อ๋อ
จริงๆมันดูจริงใจดี
เอาแต่ผู้หญิงบางทีก็ต้องการไอ้นี่ไงพี่นี่มันไก่
แต่ถ้ากระทำ
รักแท้แพ้ใกล้ชิด อืม
ไม่เราก็แพ้ดาลี่
ก็ อันนี้เขาเป็นคำคมเฉยๆอันนี้ก็จะเอาทุกช็อต
เพื่อนบอกว่าจะเอาให้ได้ใช่ไหม
เราต้องดาลี่นะลูก
เอาทุกจังหวะเลยดิ เอาจริงๆจริงๆผมผมไม่ได้เป็นคนที่มีความเก่งกาจเรื่องความรักนะแต่แต่ผมแนมว่า มันเป็นจังสันอีหลีจริงๆนะมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วคิดเห็นยังไงคะที่เดี๋ยวนี้แบบ คนเรามีโลกสองใบเยอะขึ้น
ก็ดีนะ
ดีเหรอ
ดี
เอ้าดีตรงไหน
ไม่ยังไง เขามีแบบเหมือน
ดียังไง
ถ้าโลกถ้าโลกใบใบหนึ่งแตกเราก็จะไปอยู่อีกโลกใบหนึ่ง
เราคบซ้อน
มันเข้าใจคนละอย่าง
ไม่ใช่มึงเข้าใจคนละความหมายแล้วโลกสองใบคือมีแฟนคนนึงแล้วก็ซ่อนไว้อีกคนนึงไง
อ๋อกิ๊กกันนะ
เออแบบว่าแอบไม่ใช่โลกอะแตก ไม่
โลกแตกแล้วก็ย้ายไปอีกโลกหนึ่ง
ไม่
ผมว่าดีนะบอก
เอาเราคบซ้อนอ่ะคบซ้อนโดยไม่บอก
เป็นการคบซ้อนอะคบซ้อน
เอออย่างอย่างเช่น
เดี๋ยวนะผมขอพูดในไลฟ์สดผมก่อน <laughs> คนดูเยอะมาก อย่าเอาสาระจากผมนะ
คุยกันเล่นเปื่อยคุยกันเล่นเล่น
คุยกันเล่นๆเฉยๆ
ไม่ใช่ตัดไปลงนะคนที่เบิร์นคนตัดไปลง
คบเพลินตอนนี้คบเพลิน
อย่า
กรุณาตัดให้ครบนะคะรักโลกสองใบเมื่อกี้ที่น้องเข้าใจคือมีโลก
อย่า อย่าหาอย่าหาสาระจากผมผมไม่ได้มีสาระอะไร
ต้องต่างคนกับทายเอา
เกี่ยวกับเรื่องความรักผมพูดไปงั้นแหละ พูดไปถ้าอะไรถ้าอย่างมันแบบดีเขาก็เก็บไปแต่ถ้ามันไร้สาระก็อย่าไปอย่าไปคิด อ่าต่อไป
โลกสองใบหมายถึงว่าสมมติว่าพี่เพิร์นคบกับซาร่าก็แบบว่าอยู่กับโลกของซาร่าไปอีกอันนึงไปคบกับพี่แอลอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าตามหลักความเป็นจริงมันก็ไม่ถูกต้องแหละแต่ต้องถามว่าแต่ต้องถามกลับไปอีกว่า ผมว่าทุกอย่างมันมีเหตุแล้วก็ผลนะแต่อาจจะฟังเหตุผลมันฟังไม่ขึ้นต้องถามว่าแล้วโลกใบแรกอะมันดีไหมล่ะ
เขาทำดีมากเลยนะกับคนแรกแล้วทำดีกับซาร่า
ถ้าโลก ถ้าโลกถ้าโลกใบแรกดีมันมันอาจจะเป็นไม่มีโลกใบที่สองแน่นอน
อ๋อ
ถ้ามันดีอยู่แล้วเออเราเราชอบกิน
เออ
กินเนี่ยกินหมูซีดางเถอะ
บักสีดาโอเค
เนี่ยฝรั่ง
หลังฝรั่ง
อ๋อชันฟิว
เราชอบกินฝรั่งเงี้ยแต่แต่เราไม่ชอบกินมะม่วงเลย
เออ
อ่า
แต่มันอยู่คนละฐานอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า ก็มันดีอยู่แล้วเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้ว
แล้วถ้าคนเขาชอบกินทั้งฝรั่งแล้วก็มะม่วงอ่ะ
ก็กินทั้งสองเลย
เราไม่รัก
สรุปมันเข้าใจความหมายไหมเนี่ย
ไม่คือก็ก็ก็ผมพูดแล้วไงว่า มันมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมีอันหนึ่งที่ชอบแล้วอันหนึ่งที่ไม่ชอบ
อืม
แต่ถ้าต่อให้มันมีสองอันที่ชอบแต่เรา ถ้าอันแรกมันดีอยู่แล้วเราจะไม่เลือกอีกอันหนึ่ง
แล้วเราอยากกินสองอันเลยอ่ะ
ก็กินเถอะ พี่ก็กินเถอะ
ถ้าเปรียบเทียบเยอะโลกจะงง
โอเคโอเคโอเค
โลกสองใบก็
ไม่ใช่เอาใหม่
โลกใบแรกดี
แต่ผู้ชายไม่รู้จักพออ่า
นี่
ผมผมตอบในฐานะ
ผู้ชาย
ผู้ชายนะ
อืม
ผมมองว่าทุกวันนี้มันมันมีทั้งทั้งสองอะแหละมันมีทั้งผู้ชายไม่ดี
อืม
แต่ผู้หญิงก็ไม่ดีก็มี
อืม
ข่าวข่าวเยอะแยะแต่ แน่นอนเราก็ต้องเราก็ต้องเข้าข้าง เข้าข้างเพศตัวเองอยู่แล้วมันปะ
ไม่
แต่ว่ามันมันสังคม
เรื่องเรื่องเพศเราแยกกันไม่ได้หรอก
อ่าสังคมเนี้ยมันเกิดขึ้นทั้งสองด้านเลยบางบางคน ผัวก็มีเมียน้อย เขาก็ต้องโทษว่าผัวไม่ดีอยู่แล้วแต่บางคนเมียแอบไปมีแอบไปมีชู้
อ่า
อืม
เขาก็ต้องโทษเมียอยู่แล้วว่า ว่าว่าเป็นคนไม่ดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างผมผมมองว่ามันเกิดอยู่ที่บุคคลนั่นแหละ
เออมันไม่เกี่ยวกับเพศ
บุคคล ไม่เกี่ยวกับเพศหรอก
อืม
ไม่เกี่ยวกับเพศ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงแค่นั้นเอง
แล้วคิดเห็นยังไงกับความหลากหลายทางเพศคะ
ความแบบเฮ้ย
เริ่มยากอันนี้ก็คำถามของคำถามของประกวดประกวดนางงามหรือเปล่าคะ
อันนี้ยากแล้ว อันนี้เริ่มยากคำถามเริ่มยากขึ้นเรื่อย
อะไรนะ
คำถามนางงามความหลากหลายทางเพศ
เอ้ยผมประกวดอะไรอยู่วะเนี่ย ทุก
ๆเดือนไพมันไงเดือนเนี้ย
ถ้าพูดอย่างนั้น
เออก็มันเดือนไทยมัน
ผมว่าผมว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมด
เออ
อ่า
ทุกคนเท่ามัน
ความรักไม่จำกัดอยู่ที่เพศ
ไม่จำกัดไม่จำกัดมันเท่าเทียมกันมันมันเท่าเทียมกันอยู่แล้ว
เออ
อืม
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกมันหมด มันหมดเวลาที่จะต้องมานั่ง มันมานั่งแบบคิดมากอะ
อ่า
มานั่งคิดมากกับชีวิตคนอื่นเราสิ่งที่มันดีที่สุดเลยเราอย่าไปยุ่งกับชีวิตของคนอื่นครับ
อืม
เราเอาชีวิตตัวเองให้รอดปุ๊บแล้วเราจะมีความสุขกับคนอื่นด้วย ถ้าถ้าถ้า ถ้าเรามัวแต่ไปพูดว่าเอออันนั้นก็บ่ดีอันนี้ก็บ่ได้จริงๆนะ แสดงว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เขาแล้ว
อยู่ที่เรา
มันอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละ
Yeah.
อืม
ใครเขารักกันเราก็ ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยเออเราสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ถ้ามันถูกถ้ามันดีมันเหมาะสมมันน่ารักเขาก็ต้องสนับสนุนความรักของเขามันไม่ได้เกี่ยวหรอก
อืม
ขนาดเรายังมี คนยังรัก เขาเลี้ยงเนี่ยเขาก็ฮักกันนั่นน่ะอันนี้ก็ขนาดคนละเขาเป็น เหมือนเราเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเรามันก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะ
อ่า
เออแล้วคนกับคนด้วยกันทำไมเราต้องไป
แบ่งแยก
ไปคิดมากขนาดนั้นเออ
แบ่งแยกเพศอะไรอย่างเงี้ย
อันบอกทุกคนทุกคนเกิดมาก็ต้องอยู่กับความรักอยู่แล้ว
ใช่ ใช
อ๋อ่มีคนบอก
ความรักเป็นสิ่งสวยงาม
อืม
มีคนบอกแม่นอายุก็บอกเกี่ยว
เอออายุก็ไม่เกี่ยว
อ่ะอยู่ได้
ใช่
อืม
อืมเราสามารถกินเด็กได้
ไอ้ความ
จริง งั้นไทเกอร์ก็มีสิทธิ์
เออ
เอาไทเกอร์ไง
แล้วคุณไทเกอร์ไง
พูด พูดแล้วก็ตบมือกันเอง
ได้ยินไม่ได้ยิน
โอ้ยมีคนถามเรื่องความรักเยอะเลยถ้าชอบคนหนึ่งมานานแต่เขาไม่รู้สักทีควร move on ไหม
ก็บอกให้เขารู้ก่อน ถ้าไม่ใช่ก็ move มา นี่
เดี๋ยวผมพูดอีกทีนะคนที่มาที่หลังอย่าเอาสาระจากผมนะ ผมเอาเล่นเบาหัวนะ
อย่าดราม่านะเหมือนดี
เอา สรุปแล้วมัน มันมีเหตุผล
อ่ะ
มันใครจะทำไงมันเหตุผลส่วนตัวของเขาหมดนั่นแหละ
อ่ามันต่างกันปัจจัยมันมันแตกต่างกันด้วย
บางคนแอบชอบไม่กล้าบอกก็มีแล้วก็ปล่อยไปเลยก็มีแต่บางคนชอบปุ๊บกูเดินไปบอกเลยดีกว่ากลัวเขาไม่รู้มันมันเป็นแบบนี้ไหม
อืม อืมอืม
มันอยู่ที่ ความชอบส่วนบุคคล
อืม ถ้าเรามีความสุขก็อยู่ตรงนั้นแหละถูกต้อง
แมนแมนแมนครับโฟกัสที่ความสุข
Yeah.
ครับพ่อ
สาระดีกว่าไม่มีสาระอืม
อืม
อืม โฟกัสที่ความสุข
อืม
อย่างผมรักและพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีมันก็มีความสุขมากนะ
อืมอืมนี่แหละสุดยอดเลย ผมก็ยินดีด้วยกับ กับความรักแบบนี้ดีเลย
อืม
ความรักมันต้องลองไม่ถูกก็แค่เลือกใหม่เอา อันนี้ก็ถูกอีก
อืม
เออมันก็คนคิดไม่เหมือนกัน
อ่ะอันนี้กินมะม่วงพันธุ์อะไรครับ
กินมะม่วงนี่มันเนี่ย
หมดแล้ว
มะม่วงพันอย่างเนาะมัน
ไม่คนกินมะม่วง
ผมว่าเป็นมะม่วงเอิกล่องนะ
เออลอง
อืม
ผมม่วงเอิบ
เอออกล่องนะ
อะไรอ่ะ
เออ
ผมม่วงเอิบเหรอ
น้องไปงานที่ไหนคะโอ้ผมมาถ่าย เอ็ม วี นะครับ
น้องเบลไปใส่
เบลกลับบ้านแล้วฮะไปขอนแก่นแล้ว
อืมทำไมเสียงเศร้าอ่ะเขายังไม่ได้ถามอ่ะ
เบลถ่ายเสร็จตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
สวัสดีฮะ โอ้สวัสดีทุกคนนะครับที่เขามา เบิ่งแย่งกัน <laughs> อืม คนที่มาไม่ทันก็นั่นแหละครับตามที่ผมว่าครับผมมีสาระอย่างหรอกน้องผม
เอ้าจะหกร้อยคนแล้วน่ะ
คิวสวยแต่ต้องขอบคุณเจซาร่านะครับที่ ที่เนรมิตให้นะครับ
ความรักมีหลายรูปแบบรักเป็นสิ่งสวยงามครับอื
ครับ
ม
สู้รักเงินพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ไม่ได้ตอนเป็นเด็กน้อยครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คนละรัก
ไม่ใช่คนละรักคนละรัก
เอา เอาก่อน
ถ้ารักที่ดีต้องรัก พี อาร์
ถ้ารักดีๆต้อง รักเงิน
ลักขโมย
รักกันนะ เป็นคนจังหวัดอะไรทำไมว่าอีสานได้
เอาผมอยู่บุรีรัมย์แหม่
แม่เลยนะ
บ้านเกิดผมอยู่บุรีรัมย์นะ
โอเคค่ะใส่กางเกงก่อน
โอเคค่ะ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วเหรอครับโอเค
ก็ ห้านาทีห้านาทีไปพี่เฟิร์น
โอ้ อ๋อโอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะไป ขอแต่งตัวก่อนนะครับ ผมโอ้เจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยอ่ะพี่ฝนที่เข้ามา
โอ้ เราควรทำแล้วแหละคบเพลินนะ
อ่ะพี่เบิร์ดมาเปลี่ยนอย่างนี้แล้วเอาโผล่แต่หน้ามาเปลี่ยนเองมา
โพส
ถ้าจะรักอย่าลืมความ จงลืมความผิดหวังเอ้ยนี่ไง
พี่เบิร์ดเราเดี๋ยวมีคนตอบ
เออโอเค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 ครับผมทุกคนผมไป <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมไป แต่งตัวก่อนนะครับ แต่งตัวก่อนแปดร้อยกว่าคนพี่ผลมาคุยไปสิ
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะไปไปเปลี่ยนเกงอย่างนี้
ผมเปลี่ยนเกงก่อน
อ่ะพี่ซาร่าไปก่อน
แอบแอบดูแอบดูลำเพลินกันไหมคะ <laughs> รอกันสักครู่นะคะ เป็นช่วงพักโฆษณาค่ะ
พบสิ่งที่น่าสนใจค่ะเข้าห้องแต่งตัว
จากเพลงน้องแคนไหน
ช่วงขายของค่ะช่วงนี้
เข้าเพลงเลยเข้าเพลง
เป็นเพลง
ฝาก
เป็นเพลงที่ลำเพลินแต่งไง
ฝากอัลบั้มเน็กนฤพลด้วยนะคะ
เราจะปล่อยเร็วนี้
เร็วๆนี้นะคะ หนังสั้นห้าเรื่อง